ที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็คือว่าโควต้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยกำลังจะหมดอายุในเดือนมิถุนายนนี้นะครับวันนี้ทางบอร์ดของสำนักงานสลากเขาก็เลยไปหารือกันนอกรอบที่พัทยา ไปคุยว่าสุดท้ายสลากที่จะหมดโควต้าเนี่ยจะทำยังไงต่อดีนะครับหลายคนจับตามองว่าจะมีโควต้าส่วนที่ไปขายในร้านสะดวกซื้อหรือไม่อย่างไรบ้าง ผลสรุปที่ออกมาข้อมูลจากคุณสมชัยสัจพงศ์อธิบดีกรมศุลกากร ซึ่งเป็นประธานบอร์ดของสำนักงานสลากสรุปแล้วนะครับว่าที่ประชุมตัดสินใจจัดสรรโควต้าสลาก สี่สิบแปด ล้านฉบับที่จะครบกำหนดมิถุนายนนี้ให้กับผู้รับโควต้ารายเดิมครับทั้งองค์กรการกุศลมูลนิธิคนพิการผู้ค้ารายกลางรายย่อยแต่กลุ่มนี้จะต้องขายตามนโยบายรัฐบาลคือขายในราคา แปดสิบ บาทครับและจะมีการปรับรูปแบบการลงโทษและก็ยึดโควต้าคืนถ้าหากว่าได้โควต้าไปแล้วไม่ไปขายจริงจังส่วนเรื่องของการที่จับตามองกันว่าจะมีการให้โควต้ากับร้านสะดวกซื้อหรือไม่อย่างไรบ้างยืนยันนะครับบอกว่าไม่มีการให้พิจารณาให้ร้านสะดวกซื้อเข้ามาร่วมจัดจำหน่ายนะครับยังเป็นรายเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างส่วนขั้นตอนการขายสลากออนไลน์ยังต้องรอให้ร่างพระราชบัญญัติสลากกินแบ่งรัฐบาลฉบับใหม่ผ่านสนช.ก่อนซึ่งก็คงต้องใช้เวลาอีกประมาณหกเดือนนะครับเพราะถ้าหากว่ากลไกการขายผ่านรายย่อยสมาคมมูลนิธิขายผ่านเครื่องออนไลน์ได้ผลก็อาจจะไม่จำเป็นต้องดึงร้านสะดวกซื้อมาร่วมจำหน่ายด้วยนะครับ